สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีมังกรจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีมังกรกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของ Two of Wands หรือพลังงานของไพ่2ไม้เท้าเข้ามาทำนายว่ามีใครสักคนหนึ่งกำลังคิดถึงคุณอยู่กำลังมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยกำลังเฝ้ารอคอยความรู้สึกที่ห่วงหาอาทรการแอบมองแอบส่องทางไกลทางโซเชียลการรู้สึกของความรักความคิดถึงที่เคยถือไม้เท้าต่อกันเคยมีความมั่นคงมั่นใจเคยมีความรักสิ่งดีต่อกันและกันมาก่อน ซึ่งสิ่งเหล่านี้หมายความว่าคนรักของชาวราศีมังกรช่วงนี้หรือความรักของคุณช่วงนี้มีใครสักคนหนึ่งกำลังรอคอยกำลังคิดถึงกำลังคิดที่อยากจะเหมือนกับสร้างโลกขึ้นมาเห็นไหมสร้างโลกใบใหม่เริ่มต้นใหม่การกลับมาขอคืนดีการกลับมาขอความรักการกลับมาขอความช่วยเหลือนั่นเองครับเพราะพลังงานไพ่สองไม้เท้าใบนี้หมายความว่าคนรักของชาวราศีมังกรช่วงนี้อาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกเหมือนกับไม่มีใครรักและจริงใจจริงจังกับเขาเท่าคุณ ฉันไพ่ใบต่อมา Nine of Pentacles หรือไพ่9เหรียญ ทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรเลยว่าวันที่1 ถึง 15 พฤษภาคมเนี่ยหลายคนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเริ่มดีขึ้นเริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีความร่ำรวยมั่นคงมั่นใจ ฉะนั้นไพ่9เหรียญหมายความว่าดวงชะตาของชาวราศีมังกรวันที่1 ถึง 15 พฤษภาคมคือหน้าตาดีดูเด็กดูสวยขึ้นดูมีเสน่ห์มีแต่คนรายล้อมมีแต่พลังงานของความรักความมั่นคงและ9เหรียญมีเหรียญเงินทองไหลมาเทมาเห็นไหมก็เลยตอบว่าช่วงนี้ชื่อเสียงเงินทองของความรักของชาวราศีมังกรแล้วดวงชะตามีเสน่ห์มีชื่อเสียงเนี่ยมันทำให้คุณโดดเด่นจนคนรักที่เลิกราหรือจากไปเนี่ยกลับมาคิดทบทวนกลับมาคิดถึงกลับมาแอบมองแอบส่ง กลับมา คิดถึงคุณกลับมาแอบมองแอบส่งกลับมามองหาคุณอยู่ห่างๆใช้พลังงานทั้งหมดทั้งมวลไพ่สองใบนี้หมายความว่าชาวราศีมังกรช่วงนี้มีโอกาสเกณฑ์เดินหน้าเริ่มต้นใหม่นะครับมีความรู้สึกดีๆเข้ามามีการงานการเงินอนาคตที่สดใสและไปข้างหน้าต่อไม่ได้ทำให้ชาวราศีมังกรช่วงนี้อยู่ดีมีสุขอยู่ดีสุขสบายเนี่ยครับ โดยการที่อยู่อย่างสงบจิตสงบใจและ Two of Swords สองดาบเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเขานั่งอยู่ตรงนี้แล้วเหมือนกับตาของเขาปิดอะแล้วเขารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ต้องเจ็บไม่ต้องถูกทำร้ายแล้วอยู่แบบสงบจิตสงบใจอยู่แบบศีลสมาธิและปัญญา ซึ่งชาวราศีมังกรหลายๆท่านเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยบางทีอยู่ตรงนี้บางทีมันอยู่ได้แล้วบางทีก็ไม่ต้องทุกข์แล้วนะหรือผ่านความเจ็บปวดรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยใครก็ตามที่ทุกข์ใจหรือเสียใจหรือเจ็บปวดอยู่เนี่ยพอเราผ่านจุดเหล่านั้นมาเราจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยชีวิตของเราเริ่มมีสมาธินะเริ่มมีศีลสมาธิปัญญาเริ่มมีความส่องสว่างในจิตใจเริ่มเห็นความจริงเริ่มตื่นรู้ นะครับหลายคนนะครับรู้สึกว่าตัวเองเหมือนกับอยู่แบบไม่ต้องเจ็บไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องอยู่กับปัญหาเหล่านั้นก็ไม่อยากจะกลับไปอีกแล้วเพราะตอนนี้เหมือนกับอยู่ดีมีสุขนั่นเองครับ ก็เลยทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรช่วงนี้เลยว่ามีคนเข้ามาสนใจมีคนเข้ามาติดต่อมีคนเข้ามาอยากจะเป็นโลกใบใหม่อยากจะเริ่มต้นความรักอยากจะเริ่มต้นสิ่งดีๆมีใครสักคนหนึ่งคิดถึงและรอคอยคุณอยู่ครับสำหรับคนโสดก็ตามนะ มีคนรักมีคนหลงมีคนแอบมองแอบส่องมีคนชอบ มีคนอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์อยากจะเริ่มต้นความรักกับคุณแต่คุณอาจจะอยู่ดีมีสุขอยู่คนเดียวแล้วแบบไม่เจ็บเลยสักวันหรืออยู่คนเดียวรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยู่ดีมีสุขอยู่แบบสงบจิตสงบใจหรือเพิ่งผ่านความเจ็บปวดก็เลยยังไม่ยอมเปิดรับสิ่งใหม่ๆหรือเปิดรับความทุกข์ความเสียใจเข้ามาจนกว่าจะเจอสิ่งที่เป็นชุดขาวเห็นไหมสิ่งที่มันดีพอสำหรับความรักสิ่งที่ดีกว่าอยู่คนเดียว ซึ่งใครก็ตามที่เลิกลาคนรักไปเนี่ยพอคนรักของชาวราศีมังกรเห็นว่าคุณอยู่ดีมีสุขอยู่ได้ นะครับคุณอาจจะเลือกที่จะ ไม่กลับไปแล้วก็ได้นะเพราะ8ไม้เท้าหรือ Eight of Wands หมายความว่าคนรักของชาวราศีมังกรเนี่ยมีการสื่อสารบางอย่างกับคุณมีการที่อยากจะกลับมาหาคุณแต่คุณเดินออกมาไกลตามโชคชะตาใช้ชีวิตต่อไปตามดวงชะตาตามดวงชะตาของเรา จนเหมือนกับไพ่ Eight of Wands ใบเนี้ย ทำนายชาวราศีมังกรเลยว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยเหมือนกับการเดินหน้ามากขึ้น move on สลัดบางสิ่งบางอย่างที่มันเหน็ดเหนื่อยในชีวิตทิ้งซึ่งใครก็ตามเนี่ยจะอยู่กับคนที่ ใช้อารมณ์นะครับโดยที่ไม่สนใจเรามักจะมองเราเป็นปัญหา ไม่นึกถึงสิ่งดีๆไม่ถึงวันและคืนหรือว่าอนาคตที่มีต่อกันมา ทำให้คนรักของชาวราศีมังกรเนี่ยบางทีเขาเสียคุณไปแล้วเนี่ยเขาเพิ่งรู้สึกรู้ตัวเลยว่าน่าจะมีคุณไว้นะอย่างน้อยก็ยังมีความมั่นคงนะอย่างน้อยก็ยังมีสิ่งดีต่อกันนะอย่างน้อยก็ยังจะไปต่อกันได้ยาวๆนะ ไม่ได้ทำให้ชาวราศีมังกรท่านเวลาคุณออกมาแล้วหลุดพ้นแล้ว move on แล้วเนี่ย ไม่อยากจะกลับไปเป็นคนดีแต่ไม่มีที่อยู่เป็นคนดีแต่ไร้ค่าหรือถูกทำร้ายหรือเจ็บปวดเสียใจหรอกฉันไม่อยากเป็นคนดีที่เธอไม่รักครับ ก็เลยมีไพ่แปดไม้เท้าคือปล่อยไปตามดวงชะตาดวงชะตาเดินหน้า มีเรื่องของการงานการที่ทำอะไรตามปงตามเป้าตามประสงค์ตามใจปอง ใช่ใครก็ตามที่เกิดเหมือนกับรอคอยสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอยู่ราศีมังกรรอคอยเรื่องงานเรื่องเงินรอคอยบางสิ่งบางอย่างที่จะเข้ามาเรื่องของข่าวดีอยู่เนี่ยแปะไม้เท้าเข้ามาในช่วงของตั้งแต่ พฤษภาคมจนถึงปี 2018 เนี่ยจะมีการที่ประสบผลสำเร็จหรือได้ทำเป้าตามหมายของเรานะครับไพ่ใบต่อมาทำไมมันถึงบอกแบบว่าทำไมถึงแบบ ใช้เวลานะครับเพราะ Wheel of Fortune หรือกงล้อดวงชะตาเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงของดวงชะตาหรือโชคชะตาหรือการใช้เวลาของเรานั่นเอง ชั้นไพ่ใบนี้ก็จะเห็นภาพของดวงชะตาที่มันมีวนเวียนวงๆนะครับกลมๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเกี่ยวข้องกับการที่ชาวราศีมังกรต้องสลัดอะไรสิ่งบางอย่างที่มันไม่ดีออกจากชีวิตหรือการที่มีสติใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของการเชื่อการทำความรู้สึกดีๆการมีศีลสมาธิและปัญญาการตื่นรู้ ฉัน Wheel of Fortune หมายความว่าใครก็ตามที่เหมือนกับไม่ได้อยู่ในเวียนว่ายตายเกิดไม่ได้อยู่ในความรู้สึกที่ทุกข์ใจเสียใจอยู่กับสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยแล้วออกมาจากสิ่งเหล่านั้นได้เปลี่ยนแปลงให้ดีได้ มันจะทำให้คุณได้รับสิ่งเหล่านั้น มันจะให้ดวงชะตาของคุณเนี่ยเกิดสิ่งเหล่านั้น ก็เลยตอบว่าชาวราศีมังกรท่านจะมีการคอมเมนต์ทางออนไลน์ทาง TikTok ทาง YouTube ผมว่าน้อมรับคำทำนายนะ ผมก็จะพิมพ์ไปว่าขออวยพรครับทั้งสิ่งเหล่านี้คือการเปิดรับคำดีๆ เปิดรับสิ่งดีเข้ามาในชีวิตเช่นกัน อย่าจมปาก อย่าบอกว่าตัวเองถูกทำร้ายอย่างนั้น อย่าบอกว่าตัวเองไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ มันเหมือนกับการแช่งตัวเองเช่นกัน เหมือนกับการอยู่ในบ่วงวังวนนะครับ การอยู่ในบัวตมบัวตูมอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ เช่นไพ่ใบนี้หมายความว่าพยายามปรับเปลี่ยนชีวิตของตัวเองให้ไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินนะครับ มองหาสิ่งดีในชีวิต อะไรที่รู้สึกว่าตัวแล้วมันไม่ดีอยู่แล้วมันผิดที่ผิดทางอยู่แล้วมันผิดศีลผิดธรรมอยู่แล้วมันทำให้ตัวเองรู้สึกจมปากชั่วเร็ว แก้ไขซะนะครับ เปลี่ยนแปลงซะ กลับมานั่งอยู่ตรงนี้บางทีมันอยู่ที่ไหนแล้วมันดีมีสุขเนี่ย อยู่ตรงนั้นดีกว่า หรือทำสิ่งที่ดีมีสุขดีกว่านะครับ หยุดทำร้ายตัวเองหรือว่าหยุดอยู่กับสิ่งที่ถูกทำร้ายได้แล้วนะ ไพ่ใบต่อมาครับ เป็นไพ่ของ Knight of Cups หรืออัศวินถือถ้วยเข้ามา ทำนายความรักของชาวราศีมังกรเลยว่าสุดท้ายความรักของคุณเนี่ย จะมีใครสักคนหนึ่งถือถ้วยมาหาคุณ ก็เลยตอบว่าไม่ใช่มีแค่คนใครคนหนึ่งคิดถึงคุณนะ แต่มีคนเอาพาสิ่งดีๆมาให้ นำพาความรู้สึกดีๆมาให้ นำพาความรักการช่วยเหลือความเมตตา สิ่งดีๆนะครับ มาให้กับคุณ เหมือนกับที่ผมทำนายให้คุณเนี่ย ผมก็เอาความทำนายดีๆมาให้กับชาวราศีมังกรเช่นกัน ฉะนั้น Of Cups คือการได้รับความรู้สึกดีๆ การได้รับฟ้าหลังฝน การได้รับความรัก คุณค่านะครับ ความดีงามของตัวเองกลับคืนมา ก็เลยนำดวงชะตาของราศีมังกรในวันที่1ถึง15 พฤษภาคมจนถึงปี 2518 เนี่ย ชีวิตของคุณค่อนข้างจะมีการเงินการงาน ค่อนข้างจะมีเป้าหมายสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นในชีวิตจะค่อยๆดีขึ้นด้วยนะ ใครที่บอกว่ายังไม่ดี มันจะค่อยๆเปลี่ยน ค่อยๆปรับ ค่อยๆแก้กันไป อย่าเพิ่งไปมองว่ามันไม่ดีไม่ดี เอาตรงที่มีปัญหาหรือตรงที่มีทุกข์หรือว่าที่มันไม่ดีของคุณเนี่ย ไปเปลี่ยน ไปปรับ ไปแก้ให้มันดีกว่าเดิม อย่าเพิ่งยอมแพ้ อย่าเพิ่งรู้สึกว่า ไม่ดีอะไรเงี้ย แล้วหยุดล้มเลิกแล้วยอมแพ้ไปกับสิ่งที่มันดีในหัวใจเราอะนะครับ ใครจะว่าอะไรช่างมัน ใครจะมาแบบหมิ่นประมาท ใครจะมานั่งแบบระแคะระคาย ใครจะมาแบบ สนมาว่าเราจะมาทำอะไรเราช่างมัน เรารู้ตัวเองเราดีว่าเราเป็นคนที่มีคุณค่าในสิ่งที่เราเป็นดีแค่ไหนในสิ่งที่เราเป็นก็พอแล้วนะครับ ฉะนั้นมาดูไพ่ของ3ใบนี้ของชาวราศีมังกรกันดีกว่านะครับ แล้วก็การแนะนำกันว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับ ในช่วงของเดือนพฤษภาคม ไพ่ใบแรกนะครับ เป็นไพ่ของ7ไม้เท้าหรือว่า Seven of Wands เข้ามาครับ ทำนายว่าอย่างที่บอกครับ คนที่เคยทำร้ายคุณไปเนี่ยนะครับ หรือทำปัญหาไว้กับคุณไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายผิดศีลผิดธรรมนอกใจ หรือโกหกหลอกลวงเนี่ย 7ไม้เท้าเห็นภาพพอเขาไม่มีคุณแล้วอะเขาก็โดดเดี่ยว เขาก็เหมือนกับคนคนหนึ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรเดือดร้อน ร้อนตัวเห็นไหม ปัญหาและอุปสรรคเขาเต็มไปหมดเลยอะ พอเขาไม่มีคุณ เขาเหมือนกับ ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา พอเขาเสียคุณไปเขาก็เองก็เดือดร้อน เขาเองก็ทุกข์ใจ เขาเองก็มีปัญหาชีวิต ก็เลยมีการที่เป็น7ไม้เท้ากับ2ไม้เท้า คือการกลับมาเรียกร้องความสนใจ กลับมาเรียกร้อง กลับมาคิดถึงคุณ แต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ย The Strength จะไปขอเจ็บแทนไหมยังมีความรักความห่วงหายังมีความเมตตาให้เขาอยู่หรือเปล่ายังต้องการกันอยู่หรือเปล่า ฉัน The Strength หมายความว่าใครก็ตามที่เพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปหรือว่ามีปัญหากันเนี่ยและยังอยากจะกลับมาคืนดีกันอาจจะมีการแท็กเขามานะครับในคลิปนี้หรือส่งคลิปนี้ไปหาคนที่คุณรักหรือลองให้เขารับฟังสิ่งดีๆที่อยู่ในหัวใจลองปรับลองเปลี่ยนลองทนอีกสักครั้งนึงเป็นครั้งสุดท้ายลองปรับความเข้าใจหยุดทำร้ายกันเรื่องของการใช้อารมณ์เรื่องของการที่ทำตามอารมณ์ทำตามความต้องการของตัวเองจนไม่รู้เลยว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเห็นไหมรักและห่วงใยเขาและรักดูแลเขามากแค่ไหนที่อยู่ตรงนี้ที่ยังไม่ไปไหนเนี่ยก็เพราะรักก็เพราะรักอย่างเดียวก็เพราะรักมากนะครับก็รักจนยอมเจ็บเลยแหละนะครับฉะนั้นไพ่ไปต่อมาก็ได้ทำนายว่าเด็กถือถ้วยเข้ามาถ้าหากไม่รักกันถ้าหากไม่ต้องการกันแล้วเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลไพ่3ใบนี้หมายความว่าถ้าเกิดเขาทำร้ายคุณมากๆแล้วคุณอยู่ได้ตามปกติเข้มแข็ง คุณจะพบเจอเด็กถือถ้วย หน้าตาดีชีวิตดีขึ้นฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอการเริ่มต้นชีวิตใหม่บางทีมันก็ไม่ได้แย่นะ ฉันเด็กถือถ้วยหมายความว่าการได้พบเจอความรักใหม่ๆโอกาสการเปลี่ยนแปลงที่ดีในชีวิตชาวราศีมังกรก็เลยทำนายแบบนี้แล้วกันว่าคุณมีโอกาสดูดีขึ้นดูเด็กลงมีเสน่ห์มีความรัก ความเมตตามีคนนำพาความรักมาให้กับคุณอะไรที่เสียแล้วเสียไปที่มันล้มเหลวในชีวิตเริ่มต้นใหม่ให้ดีกว่าเดิมเด็กถือถ้วยดีกว่าเห็นคุณค่าตัวเองนะครับอย่าคิดว่าต้องเกลียดต้องโกรธต้องเจ็บกับคนที่มันทำให้รักเราเราไปรักคนที่มันใจร้ายรักคนเลวรักคนผิดรักคนชั่วเนี่ยรักแค่ไหนมันก็ไม่รักเราหรอกนะครับอย่าทนอย่าเป็นคนที่แบบยอมถูกทำร้ายอยู่แบบนั้นบางทีเราเข้มแข็งขึ้นบางทีเรารู้สึกว่าเรากล้าที่จะเผชิญความจริงเรากล้าที่จะดูเพื่อตัวเองเนี่ย มันก็ได้พบเจอสิ่งดีๆในชีวิตแล้วครับมันก็ได้โอกาสในชีวิตที่เรื่องการงานการเงินความรักและมีเสน่ห์มากขึ้นด้วยดูเด็กลงด้วยนะครับใช้บทสรุปความรักของชาวราศีมังกรคือ The Hermit อย่าปล่อยใครสักคนที่เขาอยากจะดูแลคุณอยากจะแก่เข้าไปกับคุณเนี่ยรอเกอร์ ฉัน The Hermit ก็ได้ตอบแบบนี้แล้วกันว่าบทสรุปความรักของราศีมังกรมีข่าวดีนะกันมีคนคนนึงรักและคิดถึงคุณอยู่ใครโสดอยู่เนี่ยโดยเฉพาะคนโสดหรือคนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะ มีผู้ใหญ่ใจดีมีคนอยากจะสร้างอนาคตสร้างครอบครัวดูแลซึ่งกันและกันนะครับเขาจะรักษาแผลคุณที่คุณเจ็บที่คุณเสียใจเขาเข้าใจคุณและเติบโตไปด้วยกันจริงๆไม่ใช่รักกันแทบตายแต่พอทำร้ายกันไปมีปัญหากันไปเลิกรากันไปมีคนอื่นไปกับ The Hermit กับทิ้งกันไปง่ายๆกับลืมเรื่องราวที่ผ่านมาครับ ฉะนั้นไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีมังกรหลายท่านว่า Choose who you will become จงเลือกในสิ่งที่คุณอยากจะเป็นเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกนะชาวราศีมังกรมีสิทธิ์ที่จะเลือกความสุขเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเราเองและคุณก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกความรักที่ดีเข้ามาเช่นกันเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกสิ่งไม่ไหนไม่ดีไม่ดีก็เอาออกไปประมาณนั้นครับ ขอบคุณชาวราศีมังกรทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ